คุณเคยสังเกตไหมครับว่าชีวิตของคุณจะเบาขึ้นจะสบายขึ้นและจะมหัศจรรย์ขึ้นเมื่อคุณปล่อยวางบางสิ่ง อย่างแท้จริงคือการยอมรับและไม่พยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งในชีวิตให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นตามธรรมชาติและกระบวนการของมันเมื่อคุณปล่อยวางชีวิตจะพาคุณไปยังสถานที่ที่คุณไม่เคยคาดคิดว่าคุณจะไปได้ความเบาสบายเกิดขึ้นเมื่อคุณเลิกแบกโลกไว้บนไหล่ของคุณ และเรียนรู้ที่จะไว้ใจในพลังของจักรวาลปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้นจากการพยายามแต่เพียงอย่างเดียวแต่มันเกิดจากการยอมรับและปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการมอบหมายให้ชีวิตสร้างสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณ ลองปล่อยมือจากความผิดหวังของคุณแล้วคุณจะเห็นว่าจักรวาลจะส่งของขวัญมาแทน และผมอยากจะหยิบยกมาจากคำพูดของเนวิลล์ ก็อดดาร์ดนะครับเขาได้กล่าวไว้นะครับว่าผมอยากให้ทุกคนหายใจเข้าลึกๆสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปอย่างสิ้นเชิง และผมรู้ว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตของตัวคุณและชีวิตของตัวผมเองและเปลี่ยนชีวิตของคุณ และเนวิลล์ ก็อดดาร์ดได้กล่าวไว้นะว่ามันเป็นเหมือนกับลมหายใจของคุณทุกครั้งที่เกิดการกระทำของตัวคุณ มันเกิดจากการกระทำที่เรียบง่ายบวกกับสติสัมปชัญญะนั่นก็คือการปล่อยวาง เนวิลล์ ก็อดดาร์ดย้ำว่าการปล่อยวางมันคือจุดเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นของพลัง ชัดเจนว่ามันเป็นพลังอย่างแท้จริงของตัวเรา เราไม่จำเป็นต้องดิ้นรนอีกต่อไป เราไม่จำเป็นต้องต่อสู้แต่ทั้งหมดนี้มันคือการยอมจำนนต่อสติปัญญาอันไม่มีขีดจำกัดอันไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งมันเกิดขึ้นจาก inner ภายในตัวเราและเนวิลล์ ก็อดดาร์ดได้กล่าวว่าเมื่อคุณมองเห็นคนส่วนใหญ่ที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตในสภาวะของการต่อต้านของพวกเขาพวกเขากำลังผลักดันบางอย่างเป็นการผลักดันที่เป็นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือความกังวลความสงสัยความลังเลความคิดที่เป็นพลังงานลบ เนวิลล์ ก็อดดาร์ดบอกว่าผมอยากจะบอกบางสิ่งเกี่ยวกับตัวคุณและเป็นความลับที่คุณอาจจะต้องตกใจเพราะนั่นคือ จักรวาลไม่ได้แยกตัวจากคุณแต่มันคือส่วนขยายของจิตสำนึกของคุณลองนึกภาพและลองจินตนาการดู เมื่อคุณมีความสุขอย่างแท้จริงในช่วงที่คุณไม่ได้พยายามที่จะควบคุมอะไรเลยในชีวิตมันเป็นเพียงสถานะของกระแสของธรรมชาติและนี่คือพลังที่แท้จริงของคุณซึ่งคนส่วนใหญ่พวกเขาไม่ได้ตระหนักถึงสิ่งนี้พวกเขายุ่งและวุ่นวายมากเกินไปในการพยายามสิ่งต่างๆให้มันเกิดขึ้นทุกคนครับนี่คือสิ่งที่เราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ทุกครั้งที่คุณกังวลเกี่ยวกับอนาคต ทุกครั้งที่คุณกำลังเครียดกับชีวิต ผมอยากจะบอกว่าคุณกำลังต่อต้านกระแสธรรมชาติของชีวิตของคุณ คุณกำลังพยายามที่จะต่อต้านจักรวาล คุณกำลังบอกจักรวาลว่าคุณไม่ไว้ใจในจักรวาล แต่ทุกสิ่งที่คุณต่อต้านยังคงดำเนินอยู่ และผมอยากจะยกคำพูดของเนวิลล์ ก็อดดาร์ดได้กล่าวไว้นะครับว่า ผมยังจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมได้พยายามที่จะควบคุมทุกอย่างในชีวิตของผม ในทุกรายละเอียดทุกอย่างในชีวิตของตัวผม และทั้งหมดนี้เพื่อตัวผมเอง แต่ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิต มันมีบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือ ผมได้รู้สึกว่าผมแทบจะหมดแรง รู้สึกหงุดหงิด และทุกอย่างดูเหมือนว่ามันไม่เป็นดังใจ มันไม่ได้เป็นไปตามที่ผมต้องการ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้ค้นพบอะไรบางอย่าง เป็นพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมนั่นก็คือ ผมเข้าใจเรื่องการปล่อยวาง คุณเห็นไหม การปล่อยวางไม่ได้เกี่ยวข้องกับการยอมแพ้ แต่มันเป็นการเข้าใจว่าการมีสติปัญญา เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าจิตสำนึกของคุณ มากกว่าสิ่งที่คุณทำ เมื่อคุณเข้าใจมันอย่างแท้จริง สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น ชีวิตจะเริ่มทำงาน ชีวิตจะเริ่มทำงานเพื่อตัวคุณแทนที่คุณจะรู้สึกต่อต้านมัน และอีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมอยากจะให้พวกเรานั่นก็คือ ลองนึกถึงตัวเองที่คุณกำลังจะนอนหลับ คุณไม่พยายามที่จะต่อต้านมัน ขณะที่คุณกำลังง่วงนอน คุณแค่ผ่อนคลาย หลับตาลง และนอนหลับ หลักการนี้ทุกคน ผมอยากให้พวกคุณเข้าใจว่าทุกสิ่งในชีวิต ยิ่งคุณฝืน ยิ่งคุณต่อต้านมันมากเท่าไหร่ สิ่งต่างๆนั้นยิ่งเป็นการเพิ่มความต่อต้านเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นการปล่อยวาง การวางใจ หรือสิ่งที่เราปล่อยให้มันไหลไปตามธรรมชาติ ซึ่งคนส่วนใหญ่ต้องไปที่ชีวิตของพวกเขา พวกเขากำลังว่ายน้ำ และเป็นการว่ายน้ำทวนกระแสน้ำ ซึ่งทำราวกับว่ากำลังต่อสู้กับมันอย่างดุเดือด การต่อสู้กับชีวิตมากเกินไป ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเปล่า แต่การปล่อยวางและเชื่อใจในกระบวนการ มันจะพาคุณไปถึงจุดมุ่งหมายอย่างสงบ ความสุขที่แท้จริงมักมาในตอนที่คุณหยุดพยายามที่จะตามหามัน ยิ่งคุณวิ่งไล่หาความสุขด้วยความกังวลใจ มันยิ่งไกลออกไป แต่เมื่อคุณหยุดเมื่อใด อยู่กับปัจจุบันเมื่อนั้น ความสุขมันจะเข้ามาหาคุณอย่างเงียบเงียบ ผมอยากจะยกตัวอย่างเมื่อคุณส่งข้อความหาลูกค้าของคุณ ในวิธีที่คุณกำลังควบคุมบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณ สถานการณ์ต่อไปนี้นั่นก็คือ คุณส่งข้อความสำคัญไปให้ลูกค้าของคุณ แล้วคุณก็กด refresh กล่องจดหมายทุกๆ ห้า นาที ทุกๆ สอง นาที ทุกๆ หนึ่ง นาที นี่คือสิ่งที่คุณกำลังควบคุมกำลัง control คุณกังวลว่าเขาจะตอบไหม คุณกังวลว่าเขาจะเขียนอีเมลอย่างไรในการตอบเรา ผลที่ตามมาคือคุณเครียด และเมื่อคุณเครียดสมองของคุณก็เริ่มล้า ฉะนั้นปล่อยวาง ส่งออกไปแล้ว ข้อความส่งออกไปแล้วก็บอกตัวเองว่า ฉันทำดีที่สุดแล้ว ที่เหลือรอเขาตอบสนอง หรือตอบเรามาเอง ทุกครั้งที่คุณกำลังกังวลเกี่ยวกับอนาคต คุณกำลังบอกจักรวาลว่า ฉันไม่เชื่อว่าทุกอย่างจะดีเอง คุณกำลังสร้างกำแพงที่ขวางไม่ให้สิ่งดีๆไหลเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าคุณหยุดความคิดเหล่านั้น หยุดต่อต้านสิ่งเหล่านั้น คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่า เฮ้ย ปัญหามันเริ่มคลี่คลายไปเอง โอกาสใหม่ๆ มันเข้ามาแบบที่คุณไม่คาดคิด เพราะคุณอยู่ในสภาวะปล่อยวางและเปิดรับ ต่อไปนี้ทุกคนให้ถามตัวเองทุกเช้าว่า วันนี้ฉันจะเชื่อมั่นในชีวิตแค่ไหน เมื่อคุณรู้สึกกังวล หยุดคิดและทบทวนตัวเองสักพัก บอกกับตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่างในชีวิตของฉัน ทบทวนก่อนนอนว่า วันนี้ฉันปล่อยวางเรื่องอะไรได้บ้างในชีวิต ความคิดของเราก็เหมือนกับแม่น้ำสายน้ำ ชีวิตของคุณเหมือนกับแม่น้ำ ถ้าคุณยอมให้มันไหลไปกับตัวคุณ คุณจะถึงทะเลอย่างสงบ แต่ถ้าคุณพยายามว่ายและทวนกระแสน้ำนั้น คุณจะเหนื่อยโดยที่คุณไม่จำเป็น ลองเริ่มต้นในวันนี้ครับ ด้วยการเชื่อใจว่าชีวิตอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคุณมันจะดีขึ้นทุกๆวัน แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ชีวิตของคุณจะเบาและสบายขึ้น เมื่อคุณไม่ยึดติด แต่เป็นการเชื่อมั่น คุณจะรู้สึกสบายขึ้นทันที เช่นเดียวกันกับชีวิต หากคุณปล่อยวางความวิตกกังวล ความกลัว ความเหงา ความเศร้า ความรู้สึกอิจฉา และแม้กระทั่งความพยายามที่จะควบคุมทุกอย่างในชีวิต คุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเริ่มเต็มไปด้วยความสุขและความมหัศจรรย์ เพราะจักรวาลมีแผนที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเสมอ จักรวาลทำงานผ่านกฎที่สมบูรณ์แบบเสมอ พลังของจิตใต้สำนึกของคุณทำงานเสมอ จิตสำนึกของคุณคือส่วนขยายของจักรวาล ลองนึกภาพตัวเองนะครับ คุณกำลังลอยไปตามน้ำที่สงบและด้วยความอ่อนโยน นั่งอยู่บนห่วงยาง รู้สึกชิวๆไปกับสายน้ำที่คุณไม่ต้องพายเรือ หรือต่อสู้กับกระแสน้ำ คุณเพียงแค่ปล่อยให้ตัวเองไหลไปกับสายน้ำ และสายน้ำจะพาคุณไปยังจุดหมายที่เหมาะสม และนี่คือแก่นแท้ของการปล่อยวาง การยอมรับว่าจักรวาลมีสติปัญญาที่สมบูรณ์แบบ และคุณเป็นส่วนหนึ่งของมัน เนวิลล์ ก็อดดาร์ดสอนเราว่าจักรวาลทำงานผ่านกฎแห่งจิตสำนึก สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณเชื่ออย่างลึกซึ้ง มันจะสะท้อนกลับมาในชีวิตของเราราวกับกระจก ในพอดแคสต์ อี พี นี้ครับทุกคน เราจะพูดถึงวิธีที่เราจะจัดการกับจิตสำนึกของคุณ ทำให้มันสอดคล้องกับพลังของจักรวาล ด้วยการทำสมาธิ การนึกถึง การปล่อยวาง การเรียนรู้ การขจัดความกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวอนาคตที่เรากำลังยึดติดอะไรบางอย่าง รวมทั้งอดีต มันเป็นสิ่งอุปสรรค เป็นสิ่งที่ขัดขวาง ไม่ให้เราสัมผัสกับความสุขและโอกาสที่เราจะเติบโต เราจะใช้ชีวิตจากชีวิตจริงของเราอย่างไรให้มันชัดเจน และสามส่วนต่อไปนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่จะเป็นคีย์ของ อี พี นี้ ลองนึกภาพช่วงเวลาที่คุณมีความสุข เป็นความสุขแบบอันบริสุทธิ์ เป็นตอนที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณกำลังนั่งมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่คุณจินตนาการ ไม่มีสิ่งใดเข้ามารบกวนจิตใจของคุณ หรือขณะที่คุณกำลังสนุกสนาน มีความสุข ได้ผ่อนคลายบางสิ่งบางอย่าง ในส่วนที่หนึ่งนั้นก็คือกฎแห่งจิตสำนึก พลังงานที่มันทำงานอยู่เสมอ พลังจักรวาลทำงานผ่านกฎที่สมบูรณ์แบบ และทั้งหมดมันจะกลายเป็นจริงในชีวิตของตัวคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรค ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะพบเจอแต่อุปสรรคในชีวิต ถ้าคุณเชื่อว่าจักรวาลกำลังทำงานเพื่อคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าจักรวาลจะทำงานทุกสิ่งเพื่อคุณ คุณจะเริ่มเห็นโอกาส คุณจะเริ่มเห็นความสำเร็จ และมันจะเกิดขึ้นทุกอย่างทุกด้าน ลองจินตนาการและลองเปรียบเทียบตัวเอง ตัวคุณเองเป็นชาวนา ลองเปรียบเทียบว่าคุณกำลังปลูกเมล็ดพันธุ์ชนิดหนึ่ง เมื่อคุณหย่อนมันลงไปในดิน เมื่อคุณเป็นชาวนาคนนั้น ถึงแม้ว่าคุณจะหย่อนเมล็ดพืชเป็นครั้งแรกในชีวิตของคุณ ใส่เมล็ดมันลงไปในหลุมที่คุณขุดมันไว้ในแปลงที่คุณปลูก ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นชาวนาในวันแรก สิ่งที่คุณจะไม่ทำนั่นก็คือ คุณจะขุดมันทุกวันเพื่อตรวจสอบว่ามันจะเติบโตหรือไม่ แต่สิ่งที่คุณจะทำนั้นก็คือคุณจะรดน้ำและดูแลมัน และเชื่อมั่นว่าธรรมชาติจะทำงานของมันเอง จักรวาลทำงานภายใต้กฎแห่งความสมบูรณ์แบบ กฎแห่งจิตสำนึกไม่เคยหยุดนิ่ง เหมือนกับดวงของพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก โดยไม่ต้องมีใครมาคอยสั่งการ ฤดูกาลมันผลัดเปลี่ยนไปตามจังหวะของมันเอง และเมล็ดพันธุ์ที่มันงอกงาม โดยที่ไม่ต้องมีใครไปขุดดูมันทุกวัน เพื่อที่จะตรวจสอบสภาพรากของมัน จักรวาลคือระบบที่สมบูรณ์แบบ คุณแค่ต้องปรับคลื่นให้ตรงกับจิตสำนึกของคุณ มันคือเครื่องรับส่งสัญญาณ หากคุณปรับความถี่ไปที่ความกลัว คุณจะดึงดูดสถานการณ์เหล่านั้นให้เกิดความกังวลมากขึ้น แต่ถ้าคุณปรับคลื่นจิตใต้สำนึกของคุณให้ไปอยู่ที่ความเชื่อมั่น คุณจะเห็นโอกาสมันจะมาแบบไม่คาดคิด สมมติว่าคุณกำลังหางานใหม่ การหางานใหม่ไม่ใช่การส่งใบเรซูเม่ของคุณเป็นร้อยฉบับด้วยทรานสคริปต์ของคุณ แต่มันคือการโฟกัส โฟกัสว่าฉันคือคนที่บริษัทกำลังมองหา แล้วเมื่อนั้นโอกาสจะเข้ามาหาคุณเอง เหมือนกับการเปิดคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม และหวังว่าจะได้เพลงสตริง แต่คุณต้องปรับไปที่ เอฟ เอ็ม เสียก่อนถึงจะได้ฟัง จงปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความตั้งใจของคุณ ที่เหลือปล่อยให้จักรวาลดูแลส่วนที่เหลือ การปลูกต้นไม้สอนให้เราเข้าใจถึงการปล่อยวางในเชิงปัญญา ไม่เห็นใครสักคนเอาต้นอ่อนขึ้นมาตรวจดูทุกวัน ว่ารากมันยาวกี่เซนติเมตรแล้วตอนนี้ คุณเพียงแค่รดน้ำพรวนดินและเชื่อว่าดินแสงแดดและเวลาจะทำหน้าที่ของมันสิ่งที่หลายคนทำผิดพลาดเมื่อดำเนินชีวิตประจำวันนั่นก็คือ พวกเขาพยายามขัดขวางสิ่งที่มันเกิดขึ้น พวกเขาอยากจะควบคุมทุกๆกระบวนการ เป็นสิ่งที่คุณอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อน หากคุณขุดเมล็ดพันธุ์นั้นขึ้นมาทุกๆวันเพื่อตรวจสอบว่ามันงอกหรือยัง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือรากของเมล็ดนั้นจะถูกทำลาย และกระบวนการเจริญเติบโตมันจะหยุดชะงัก ทำให้เมล็ดพันธุ์ไม่สามารถเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ ในชีวิตประจำวันของตัวคุณความกังวลหรือสิ่งที่คุณพยายามที่จะควบคุมทุกอย่างก็เหมือนกับการขุดเอาเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นขึ้นมาทุกวันเพื่อมาตรวจสอบ ซึ่งทำให้เรากลับไปสู่สถานะของการต่อต้าน และสร้างความกังวลความเครียดความวิตกแทนที่จะปล่อยให้สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อเราปล่อยวางและไว้ใจในกระบวนการชีวิตจะเริ่มไหลลื่นขึ้นและสิ่งที่เราปรารถนาจะปรากฏออกมาตามเวลาที่มันเหมาะสมเคล็ดลับในการฝึกวิธีปล่อยวางและเข้าใจในกระบวนการนั่นก็คือ หนึ่ง มอบหมายให้จักรวาลดูแล สอง คุณต้องมีสมาธิและมีสติ สาม เปลี่ยนความคิดของคุณในเชิงลบเป็นพลังงานที่เป็นพลังบวก สี่ เลิกคาดเดาผลลัพธ์ หยุดที่จะต่อต้านเรื่องราวเหล่านั้นที่จะเข้าควบคุมทุกกระบวนการของชีวิตของคุณ เพียงแค่ทำสามสิ่งนั้นก็คือสังเกตความกังวลของคุณ ฝึกสติของคุณ และเปลี่ยนความวิตกกังวลเป็นความไว้วางใจ แทนที่จะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันล้มเหลว ให้พูดว่าฉันเชื่อว่าและฉันเชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในเวลาที่เหมาะสม นี่คือศิลปะแห่งการปล่อยวาง เหมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์พืช การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละทิ้งความฝัน ไม่ได้หมายถึงการหยุดลงมือทำ แต่มันเป็นการยอมจำนนต่อสติปัญญาของจักรวาลและเป็นกระบวนการของจักรวาล การปลูกเมล็ดพันธุ์คือการเลือกเมล็ดที่ดี ปลูกมันในดินที่เหมาะสม รดน้ำให้แสงแดด แค่คุณไม่ขุดมันขึ้นมาทุกวัน การที่หลายคนไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ก็คือการขุดเมล็ดพันธุ์นั้นขึ้นมาทุกๆวัน มันคือพฤติกรรมที่เราคิดทำซ้ำๆโดยที่เราไม่รู้ตัว สิ่งนี้ส่งผลให้เราเกิดความเครียด ความกังวล ความไม่สงบภายในใจ และเราก็พยายามที่จะควบคุมเหล่านั้น หรือคาดเดาสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น แทนที่เราจะปล่อยให้กระบวนการเหล่านั้นเป็นไปตามธรรมชาติหรือจักรวาลทำงาน ตามลำดับขั้นตอนของมัน การที่คุณขุดเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นขึ้นมา มันคือการส่งพลังงานแห่งความสงสัยไปยังจักรวาล ซึ่งอาจเป็นการขัดขวางการเติบโตของสิ่งที่เราปรารถนา เมื่อเรากำลังกังวล เมื่อเรากำลังตรวจซ้ำๆทุกๆวัน ชีวิตของเรานั้นเปรียบเสมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านลงไปในดิน ทุกอย่างมีพลังงาน และกระบวนการที่สมบูรณ์แบบในตัวของมันเอง เราต้องเรียนรู้ เราต้องเข้าใจ เราต้องทำตัวของเราให้สอดคล้องกับขบวนการ และปล่อยวางความกังวลของเรา และเมื่อทำเช่นนั้นได้ ชีวิตของคุณจะเริ่มเต็มไปด้วยความเบา ความสบาย และความมหัศจรรย์ เพราะจักรวาลทำงานอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณ